ยาวลงมาถึงกระบังลม หนึ่งช่วง เรียกว่าเจียวบน
เจียวบน
อีกช่วงหนึ่งจากกระบังลมลงมาถึงสะดือ เจียวกลาง จากสะดือลงมาถึงจุดหุ้ยอิน
อ๋อ เจียวล่าง
ก็คือจากการหนึ่งของใครสร้างไว้อะ
อืม คือเจียวล่าง
เจียวล่าง
ครับ
เขาถึงเรียกว่าสันเจียวสามเจียว
อ๋อ
สร้างจงเสี้ย
อืม
อ้าวทีนี้เรามาดูอ้าวดูนะ เจียวบน จากคอมาถึงกระบังลม
คือช่องอก เป็นช่องอกอืม
ข้างในมีอะไรอยู่ข้างใน มีอวัยวะ
หัวใจ
อืม
มีปอด
หัวใจ
หัวใจ
มี
หัวใจ
หัวใจ
มีหุ้ม
อ้าวทีนี้ เพื่อนผมแหละ หัวใจเขาดี แต่อย่างว่า